สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้จะพาเบิ่งผักหวานป่า ผมปลูกไว้ประมาณสี่เดือนแล้วพอไว้พอเม็ดไว้พี่น้องกำลังงาม อันนี้ผมใส่ผมลองใส่เป็นพี่เลี้ยง ต้นผงชูรสนี่ครับพี่น้องก็งามดีอยู่เด้ขึ้นดีครับ สั่งมาสองร้อยเม็ด แตกดีครับแตกกับทุกเมล็ดเลย เบิ่งเบิ่งงามงามพุ่นน่ะอันนี้สามยอดได้พี่น้องเบิ่ง เขาว่าปลูกยากยากว่ะแต่ว่าผมว่ามันปลูก ปลูกกระติดง่ายอยู่เด้นี่ เบิ่ง ต้นเดียว อันนี้ต้นเดียวออกเท่าไหร่วะ เม็ดเดียวออกสี่ห้ากิ่ง แตกออกแตกหลายครับพี่น้อง เบิ่ง นี่ผมสิใส่พี่เลี้ยงเป็น พี่เลี้ยงผักหวานป่าเป็นต้นอันนี้ ผงชูรสพี่น้อง ยอดงามงาม เบิ่ง อันที่เอาลงดินก็มีพี่น้อง ลงดินไปก็หลายต้นอยู่ เดี๋ยวจะพา จะพาไปเบิ่งตอนลงดินพี่น้อง นี่พี่น้องต้นหนึ่ง ใส่กับต้นหน่อยเลยเห็นบ่ ขึ้นดีครับเบิ่งเบิ่ง ปลูกกับต้นหน่อยเลยนี่ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงใส่มั่วไปลองทดลองครับพี่น้อง นี่ต้นหนึ่งพี่น้องใส่กับต้นมะนาว ปลูกไว้ ใบเบิดแล้วนอนกินหมดแล้วต้นมะนาว ปลูกหลายต้นอยู่ได้พาไปเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ในกระถางนี่งามบ่ ได้สำนี้ก็โอเคแล้วนี่ เป็นตาได้กินอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง งามอยู่เด้นี่ เข้ากันดีครับ นมไว้พอได้กินนี่เบิ่ง พี่น้อง เขียวงามคัก หลุมหนึ่งใส่สี่หาต้นสี่หาเม็ดอันนั้นก็งาม พี่น้อง นางบ้านได้พาไปเบิ่งอีกอันหนึ่ง อันนี้ผักปังพี่น้องผักปังใหญ่ ล้างห้องล้างห้องล้าง เบิ่งเบิ่ง เห็นบ่เห็นบ่ ไม่ใช่ละ อันนี้ต้นหนึ่ง พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงต้นต้นโสมพี่น้องต้นผักขาเขานี่ กำลังใหญ่ นี่เบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่ง กำลังงามพี่น้องเอ้ย ห้าหกต้นแตกคุก แตกดีครับ ปลูกไปทั่ว เบิ่งอันนี้อู้ ต้นนี้ใหญ่เลยพี่น้อง ถ้าขนาดนี้บ่ตายแล้วหากลงดินแล้ว เบิ่งเบิ่งผัก นี่ต้นหนึ่งพี่น้อง นี่หลุมหนึ่ง นี่ผักสะเดาสะเดามัน พี่เลี้ยงมึง พี่เลี้ยงใหญ่ นี่จะเป็นสะเดามันพี่น้องสะเดามันผมตอนไว้ มันมีรสขมเลยเด้มัน มันขนาดได้ ตอนได้ปลูกพี่น้อง ปลูกไม่ยากหรอกครับเบิ่ง งามงาม